สวัสดีครับ พ้อผมป๊อปเสียบครับ วันนี้สิพามา บ่ได้ซ่อมมอไซค์ นี่ มึงเห็นรถใหญ่มา นี่มามึง พามาแก้ไขคราบขี้เกีย นี่ เห็นบ่ คราบขี้เกีย คราบอิหยังจับแบตเตอรี่รถยนต์ต่างๆ ครับ มา สิพามาแก้ไข แล้วก็ อันนี้หลุด แก้ไขแล้วก็ป้องกันบ่ให้มันขึ้นอีก นี่เริ่มแรก น้ำร้อน น้ำร้อน ต้มเรียบร้อย เห็นบ่ หายเลย เห็นบ่ ต้มน้ำร้อน น้ำร้อนแล้วก็มาเทใส่เลยครับผม เทไปเลย ควัน มันมีควันอยู่เลยครับ ร้อนๆ เลย เศษนี่ยังบุ น้ำร้อนครับ ต้มน้ำร้อนแล้วก็มา นี่ใส่เลย หายเลย <laughs> ขั้วแบตบ่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเป็นแบตเก่า แบตมือสอง เกิดจากน้ำกรดระเหยขึ้นมา อาจมีรอยร้าวอยู่นำมื้อนี้ แล้วเกิดเฮ็ดให้เกิดคราบเกียร์ นี่แหละครับ วิธีเฮ็ดให้คราบเกียร์หายก็ต้มน้ำร้อนใส่ แปรงออก วิธีป้องกันก็มีหลายแบบ ซื้อแหวนกันขี้เกลือก็มีครับ ตามลาซาด้าก็มี แต่เฮาบ่ใส่ เฮาเฮ็ดแบบงบบ่ต้องเสียตังค์ ใส่ของที่มีอยู่ในร้านนะครับ เฮาใส่กระซ่อมอยู่เด้ครับ ผู้ใดสนใจรถพังรถฮ้างก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ รับจบทุกอาการครับผม สำหรับรถมอไซค์ครับผม น้ำร้อน ราดเข้าไป โอเค ผ้าเข้าไปใส่มันเลย นะครับ เอามาเช็ดออกให้มันแห้ง หรือจะลมเป่าเลย เอามาให้มีลม ครับผม เช็ดออก มีโอกาสทำความสะอาดไปเลย นี่เห็นบ่ครับ บ่มีละ เบิ่งไกลๆ น้ำร้อน เฮาต้มน้ำร้อนมาลวก ทำความสะอาด ใสกิ้ง นี่เห็นบ่ ขั้วแบตมันบ่ดีครับ มันเลยเฮ็ดให้บ่แน่นเนาะ เน้นงบประหยัด แบตมือสองนะครับ เช็ดออก เช็ดออก นี่เฮามาเบิ่งวิธีป้องกัน ทีนี้เฮาต้มน้ำร้อนออก ล้างออกเรียบร้อยแล้ว นี่ จระบี แต่ว่ายี่ห้อใดก็ได้หมดแหละครับ ขอเป็นจระบี จระบีนะครับ นี่จระบีทาโอบไว้ ป้องกันคราบเกลือ ต้วยนะครับ ต้วย หลายๆ คนก็คงสิชินนะครับ กับการต้วยทานะครับ นี่ทาอ้อมไว้ตามขั้วแบตครับผม เพื่อป้องกันคราบขี้เกลือนะครับ กลับขึ้นมาอีก แต่ว่าเวลาร้อนมันก็อาจจะละลายเป็นน้ำนะครับ เฮาต้องเปิดกระโปรง แล้วก็เช็คดูๆ ครับ เช็คว่าจระบียังเหลือบ่ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปซื้อแหวนครับผม สั่งแหวนกันขี้เกลือนะครับ เป็นแหวนมีขายตามแอปต่างๆ นะครับ จะเป็นแหวนมาให้เฮาใส่นะครับ กันขี้เกลือ แต่เฮาบ่ได้ใส่ครับ เฮาใส่นี่ อุปกรณ์ที่มีในร้านนะครับ สาระนิดนึงครับ เช่นนี้ ทาโอบไว้ครับนี่ ดีเฮ็ดให้สามารถกันได้ครับ ทาไว้เลย โอบไว้เลย เดี๋ยวร้อนมันก็ละลาย มือก็เป็นแผลครับ กันได้นะครับ ในระดับหนึ่ง แก้ขัดครับผม วิธีง่ายๆ ก็จะมีแนวต้มน้ำร้อน ราดให้มันสะอาดนี่แหละ ถือโอกาสทำความสะอาดไปนำ แต่ว่าห้องเครื่องดูบ่ได้เลย ห้องเครื่องสกปรกนะ นี่นะครับ ง่ายๆ นะครับผม ถืกแผล ตามที่ดีก็มีถุงมือก็ดีครับ กันสารเคมีเข้าร่างกายนะครับนะ นี่ครับ ทาโอบไว้ ใส่สองอย่าง น้ำร้อนกับจาระบี เรียบร้อย นี่ก็เรียบร้อย วิธีง่ายๆ นะครับ นี่ทาไว้เลย โอบไว้เลย เดี๋ยวเขาก็ละลายเองครับ เวลาร้อนเวลานั้น เขาก็ต้องหมั่นเช็คดูๆ ทาไว้ดูๆ ครับ ถ้าเกิดขี้เกียจที่นี่ เวลาสตาร์ทนี่เฮ็ดให้กระตุกครับ ตึ๊ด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 นะครับ ไฟเดินบ่เต็มที่นะครับ เฮ็ดให้มีอาการกระตุกยิกๆ นะครับ เวลาสตาร์ทนี่ครับ ไฟมันจะเดินบ่เต็มที่ รถกระตุก เรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ปัญหาขี้เกลือจับขั้วแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ มักกะไลครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดๆ ไปครับผม วันนี้อาจสิบ่ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ แก้ไขขี้เกลือขึ้นแบตเตอรี่ เรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ปัญหาขี้เกลือแล้วก็ป้องกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ